สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่ๆนะคะ วันนี้น้ำเพชรออกออกเดินมาช้อปปิ้งแต่เช้าเลยนะคะออกมาเลาะนะเผื่อมีของกินอร่อยอร่อยนะคะ
ยิงนะตะลังอ้อละว่าหนูไอ้มึงไม่ยิงนะ
พูดไปเลย
สองสองปีสามเดือน
มีทาง
เออบาทัก
ไอ้ไอ้ปะปาท่าไอ้ตามอ่ะ
ถอยถอยลูกถอย ถอย
กาคุยไปกับบัว
ถอย
ก็รอบไปฮัดต่อยฮัดแต่ต่อยมา
ก่อนมาแล้ว
ไม่บอก
เอามาอ่ะกินอ้อยเร็ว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 เอาอ้อยแบ่งพี่แหลมด้วยเร็วเร็วเร็วเอาเร็วเร็วเร็ว
ยกล้อตัวอะไรยก
เออกินด้วยกันกินด้วยกันลูกกินด้วยกัน
ไปเจอเรามาต่อยมาพนวัตีนาบิ
เออ คือเลย
อ่ะดิ่งแล้วหุ่นจอยก็เวทเนี่ย
ไม่ช่วยนะลืมลืมหนึ่งหนูไอ้ลูกของให้นะ
ครับผมมาแล้วมามาครับผมสวยแล้วครับสวยแล้วลูกบนสูงครับนี่เอานอนลงกันแล้วนอนลงนอนลงนอนลงดิจะลงแล้วลงนอนลงนอนเลยนอนลงดิพิจารณาจิตเรานอนลง
น้องกลัว
นอนลงนอนลง
น้องกลัว พี่น้ำเพชรทำอะไรครับ พี่น้ำเพชรน้องกลัว
อนุมันก็แก่มาในหัวใจเด้อ
ลุกขึ้นลุกขึ้น
ลักเรือ
บัด
ไม่ยิ่งนะ
จ่าทำตัวตลาดดึงสูง
นื้อน้อยหรือใจในวัดในว่าที่แปดล้อมแต่ก้อนจะเลย
ลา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 
แบบนี้เราโบ
วันนี้ก็ เสียน้ำเพชรนะได้เจอกับ น้องแหลมนะน้องแหลมอายุเท่าไหร่แล้วแม่ควาน
บ้านเนี่ย
สองปี
ไม่ได้ปี
เออเออเออ
สองปีสามเดือนโอ้โห นะสองปีสามเดือนแม่แม่ เอฟ ซี ก็พอๆกับน้ำเพชรแต่แต่น้ำเพชรเป็นพี่นะเป็นพี่วัน
เพชรนะ
น้ำเพชรก็สองปีสามเดือนกับอีกสิบวัน
ในเมือง สามเดือน
น้องแหลมครับน้องแหลมครับโอ้โหกอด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 โอ้ยน้องแหลมก็กอดเหมือนกัน ว้าย ปาด ครับหล่อๆก่อนครับหล่อๆครับหล่อๆเร็วๆจะให้อ้อยครับหล่อๆครับหล่อๆครับหล่อๆครับยังไงครับขักไว้ครับหล่อๆครับครับผม
ครับก่อนแล้วครับก่อน
ครับกล้วยรอๆก่อนค่ะ
น้ำเพชรมาลูกมาครับหล่อๆครับหล่อๆครับผม
เอารอรอก่อนเร็วๆเอารอรอ
นานนานรอรอนานๆเลยครับ
เอารอรอ รอรอ
นี
เราจะอะไร
่ อ่ะอ่ะ น้ำเพชรมามาครับรอๆเลยเลยเห็นไหมน้องทำให้ดูเลยเร็วไปไหนนั่น ไปไหนนั่นมาสำรวจอะไรบ้านเขาฮะ มาน้องมา มาลูกมาน้ำเพชรมาไปไปสำรวจอะไรบ้านบ้านบ้านพี่แหลมมาเร็ว มาเร็ว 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 ไหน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  โอ้โห
ไอ้ภาษาเยเร
อาการอาการสำรวจเลยเหรอ
โอ้ลุงไม่น่าไปจี้ด้วยเนาะ
<laughs> พ่อควานบอกเสียน้ำเพชรอยู่
แล้วก็ภาษาอะไร
อยู่กับแม่ขี้ดื้อนะคะเป็นช้างเด็กที่ขี้ดื้อมากพอมา
ได้พูดกับ เออ ไอ้กูลุงไม่ได้พ่อ
แบบนี้นะคะแม่แม่ เอฟ ซี
แจกกูแม่ขนมกันอะไรนี่
นะกากับกลายเป็นคนละเชือกไปเลย
จริงคนไหน
เพื่อตื่น
ถอยลูกถอยไม่ต้องไปสำรวจ มา เออเออเออมามามา บ้านพี่แหลมมีอะไรให้ผมกินไหมครับ ขอขอสำรวจหน่อยครับต้องต้องค่อยมีไหมครับโอ้โหแม่เอฟซี ไหนไหนหวัดดีแพ็คคู่หน่อยเร็ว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 ใครจะหลอกกว่ากันเร็ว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  หวัดดีแพ็คคู่หน่อยเร็วเร็ว
มามาลงไหน
ดูความ
ไหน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 มามามานะคุณครูคุณครูก็พยายาม
อ่ะ
เอ่อดูแลน้ำเพชรนะคะแม่เอฟซีไหนไหนวันไหนหวัดดี
เออ ดูความ
จะได้ยังไงมั้งสวัสดีครับสวยๆเลยวนครับสวยๆลูกครับสวยๆ
แพ็คคู่หน่อย อ่ะเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น
ครับผม
ครับครับ
อ่ะสวัสดีครับครับครับผมครับผมครับผ
ครับสวยๆแล้ววนสวยๆแล้ววนสูง
มโอ้โห นี่
ครับสวยๆสวยๆแล้ว
ไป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 ่
นี น่ารักคนละแบบนะแม่แม่สีน่ารักคนละแบบ โอ้โห
บนสูงขาขาเลยบนสูงบนสูงบน
นี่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  น้ำเพชรโชว์อะไรลูกโชว์อะไร
บนสูงเลยบนสูงเลยบนสูงสูงเลยเนี่ย
ฮัลโหล
บนสูงบน
ฮัลโหลเลย
นี่นี่แม่ เอฟ ซีนี่นี่นี่โอ้
สูงบน
ฮัลโหล
สูง
โหน่ารักคนละแบบครับ
ฝากไว้ฝากไว้ด้วย ฝากไว้
สูงบน
ฝากไว้
ส่วนน้ำเพชรนี่จะน่ารักตุตะนะคะส่วนพี่แหลมนี่ความสามารถเยอะเหมือนกันนะคะแม่
เออ เยอะเยอะลูก
เอฟ ซี สองปีสามเดือน
อ่ะ
อ่าอายุของ
อะไร
เต้นนะเต้นดิ
อ่ะ อ่ะ
เต้น
พ่อแหลม
มามามา
ขา เต้นดิ
มึงระวังเลยนะ
ขา
มา
เต้นดิลูกเต้นดิ
โอ้ยโอ้ย
ขาด้วยเต้นดิ
โอ้ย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 
เต้น เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขาลูกเต้นดิ
โอ้ย
เอา
โอ้ย
เต้นกันละเต้นไปดิ
ตัว เยอะมูนะจุบอยก็
เต้น
มามา
ยังไม่ชิน
เออ
มาเลยมามา
ยังไม่ชินนะยังไม่ชินน้องยังไม่ชิน
ไปก็ว่าก็เป็นงูเลย
มาเออ
ปลาหุ่น
เอา
เพิ่งงูดุเวกันก็ว่าเลย
น้องยังไม่ชิน
มา
อ๋อ
ส่วนน้ำเพชรบอกมานี่มานี่มานี่
มา
อ๋อ
เฮ้ยมา
เออเออ
มามา
เวอร์มูจูบึ้งเออหนัก
เออเอา
น
เว้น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 ี่เว้นเว้น
นิ่งครับคุณครูบอกว่านิ่งครับนิ่งครับเดี๋ยวน้ำเพชรมาหาใหม่
เอาเอา ถอยเสียถอยเสีย
เสียถอยเสีย
เสีย
นี
เอา
่ โอ้โห
เสียให้ความตรงเลยฮะถอยเสียถอยเป็น่นะ
เสียงเสียง เอ อเสียง
อะไรเพิ่มกุ้ยเพิ่มตัว
พี่แหลมนะจะคล้ายๆพี่น้ำทิพย์นี่
ตัวควาย
โอ้โหดูน้ำเพชร
ถอยเพชร
กูจะบอย
เบนนะถอย
เอ้ยน้ำเพชรเอ้ย
ถอยโยนเลยมาเลยนะ
เอ้ยเอ้ยสวัสดีครับพ่อครับพ่อครับสวัสดีครับนี่ความสามารถนะแม่แม่
อ่า
เอฟ ซี ของช้างเด็กวัยสองปีกับอีกสามเดือนนะคะนั่นก็คือพ่อพลายแหลม
ถอย ถอย
ชื่อแหลมเลยบ่
มงคล
มงคลชัยชื่อเต็มเต็ม
เดี๋ยวเองจะมึกจีแล้ว
โอ้มงคลชัยแม่แม่ เอฟ ซี เปลี่ยนชื่อแล้วครับเปลี่ยนชื่อกระทันหันครับ
ครับ ครับมาเลยครับ
มงคลชัยเออ
มงคลชัยครับ
นะ เอบรรดาบรรดาที่มีมงคลเนี่ยรู้สึกว่าจะดื้อไหมเพราะหวานไม่หวาน
บนสูง บน สูง
นี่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 แม่แม่ เอฟ ซี นี่นี่นี่
บนสูงเลยบนสูงให้ชัดสูงไว้ดิสูงบน
นี่ นี่ นี่เราก็มงคลเหมือนกันนะเปิดประตูหน่อยมงคลเปิดประตูให้พ่อยักษ์หน่อยมงคลโอ้ยโอ้ยโอ้ย
สูง ครับผมจะเจอนะครับจะเจอบนสูงครับดีๆรอรอเลยครับผม
โอ้ย โอ้ยน่ารักแพ็คคู่นะคะแม่แม่ เอฟ ซี ฝากติดตามมงคลชัยนะ ด้วยนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ก็เป็นช้างเด็กอีกหนึ่งเชือกนะคะที่อยู่ในช่วง
นั่งลง นั่งลงเลยนั่งลงนี่นั่งลง
เรียนนะ
นั่งลง
นอนลง
นั่งลงให้ชัดหน่อย
คอร์สเรียน
นอนลงดิจันลง
นี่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 โอ้โหน่ารักน่ารักแม่แม่
นอนลง นอนดิ
เอฟ ซี
นอนลง
นี่
นอนลงดิจันลง
นี่
ครับเอาครับก่อนแล้ว
ไอ้ลูกเราก็อ้วนซะด้วยสิ โอ้นะฝากเป็นกำลังใจให้พ่อควานแม่ควานด้วยนะคะ
ไปกูไปดูด้วย
ดู
ติดตามได้ที่
ดูนะ
ที่ที่ไหนพ่อควานติดตามได้ที่ไหนช่อง
ครับ ช่องพลายมงคล
แม่แตงโมน้องมงคลชัย
อ่าแม่แตงโมน้องมงคลชัยนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ก็เป็นช้างตกงานนะที่เอ่ออยู่บ้านนะโอ้โห
ลุงเตียนกันนะ
ฝากติดตามด้วยนะคร
ครับฝากติดตามด้วยครับ
ับ
ลุงช่วย
ครับก่อนเลย
ช่วยนะลุงบน
ครับแม่แม่ครับฝากติดตามด้วยคร
ดูเลยับนสูงให้ชัดช่วยนะ
บ
นะคราวหน้าเสียจะไปพบปะเชือกไหนนะคะฝากเป็นกำลังใจให้กับพ่อพลายน้ำเพชรมงคลด้วยนะคะแม่แม่เอฟ
สวยเลยครับดีๆนะครับรอๆครับผมสวยๆบนสูง
ซีคลิปนี้ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม
ครับผมครับได้นี่ เออ